Flip flap Elastico to diagonal take ท่านี้นะครับถือว่าเป็นท่าที่กดได้ยากมากๆครับ หากนักเตะมีสกิล flipflap ก็จะสามารถทำสกิลนี้ได้นะครับ เป็นการทำ flipflap แต่ว่าแตะบอลไปถึง สาม ครั้งเลยนะฮะ ปุ่มที่ต้องกดก็คือกดไปที่ด้านขวานะครับ หรือถ้าใครเล่นแบบคลาสสิกที่มีปุ่มนะครับ กดไปที่การวิ่งนะครับ แตะไปที่ทางขวาครับ แล้วก็กดปุ่ม Control นะฮะ เลื่อนจากซ้ายนะครับ ขึ้นไปข้างหน้าอย่างเฉียงๆนะครับ ไปข้างหน้าแบบเฉียงๆนะฮะ ขึ้นไปข้างหน้าข้างบนนะครับ จะสามารถทำท่า flip flap แบบนี้ได้ครับ สกิลต่อมาครับ flip flap elastico flip flap elastico นะครับ เป็นสกิลที่นักเตะต้องมีสกิล flip flap อยู่ในตัวอยู่แล้วนะฮะ นักเตะส่วนมากก็จะเป็นนักเตะบราซิลนะครับ ronaldinho เนย์มาร์ คาฟู วิลเลียนนะครับ ส่วนมากจะเป็นนักเตะบราซิลที่สามารถทำ flip flap แบบนี้ได้นะฮะ เป็นการโยกหลอกนั่นเองนะครับ แต่ไปที่ทางขวาของหน้าจอแล้วก็เลือกทิศทางซ้ายหรือขวาแบบเฉียงเฉียงนะครับ เฉียงเฉียงนะฮะ ย้ำแบบเฉียงเฉียงนะครับ จะสามารถทำ flip flap แบบนี้ได้ครับ ต้องทำแบบเฉียงเฉียงเท่านั้นนะครับ ต่อมาครับ reverse flip flap reverse flip flap นะครับ ก็คล้ายๆกับ flip flap นะฮะ แต่ว่าการที่เราจะทำให้สกิลนี้ติดได้ต้องเล็งไปในทิศทางเฉียงเฉียงนะครับ ถ้าหากเรายืนประจันหน้ากับผู้รักษาประตู เราก็ต้องเลือกทิศทางซ้ายหรือขวาแบบเฉียงๆนะฮะ อย่าทำแบบซ้ายหรือขวาตรงๆนะครับ เพราะมันจะไม่ติดสกิลนี้อย่างแน่นอนครับ ถ้าหากใครทำจนชำนาญแล้วบอกได้เลยว่าแมตช์ออนไลน์มีมันแน่นอนครับ สกิลต่อมาครับ flip flap อย่างที่บอกไปนะครับว่านักเตะบางคนจะแสดงสกิลออกมาแตกต่างกันครับ ซึ่ง flip flap แบบนี้นะครับ นักเตะหลายๆคนสามารถทำได้ครับ เอเดนฮาซานะฮะ สามารถทำท่านี้ได้นะครับ เป็นท่าที่ไม่ได้หวือหวาอย่างเนย์มาร์หรือว่าคาฟูทำนะครับ พอสโคก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้เป็น flip flap แบบโยกหลอกธรรมดานะครับ แตกต่างจาก ronaldinho หรือเนย์มาร์ทำไว้นะฮะ แบบนี้นะครับ นักเตะระดับไม่ถึง ห้า ดาวก็สามารถทำ flip flap แบบนี้ได้ครับ flip flap นี้นะครับ สามารถกดไปที่ตำแหน่งทางขวาของหน้าจอ แล้วก็เลื่อนเฉียงๆไปข้างบนหรือข้างล่างได้นะครับ นักเตะจะสามารถทำ flip flap ได้อย่างง่ายดายครับ